สวัสดีเจ้า วันนี้น้องจอยหวานเจี๊ยบกับคุณทองอยู่จะมาแป๋ง
ต้มยำกบ
ต้มยำกบเจ้า เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบกั๋นนะคะ
ต้มยำกบ หวานเจี๊ยบ
เฮาจะมาเก็บผักไผ่นะเจ้า ช่วงนี้เป๋นช่วงหน้าแล้งเนาะ มันเลยบ่ค่อยออกดีนักเต้าใดนะเจ้า นี่มันฮ้องว่าหยัง สะระแหน่ ใจ้ปะ กิ๋นไป
น้องจอยปิ๊กมาแอ่วหาป้อตี้พะเยาเนาะเจ้า พอดีแกประสบอุบัติเหตุช่วงปี๋ใหม่เนาะ ต๋อนนี้ก็ก่ำลังเริ่มพักฟื้นตั๋วเก่าเจ้า ก่ำลังเตียวใจ๊ไม้เต๊าเตียวเอาเจ้า
เดี๋ยวรออันน้ำฮ้อนแล้วเฮาเอาจักไคร้ใส่ต้มนะเจ้า แล้วเฮาเอากบเข้าไปต้มนะคะ
น้องจอยจะมาเล่าอุทาหรณ์หื้อฟังนะเจ้า อันอะหยังก็ถ้าใผบ่มี พรบ. หรือภาษีขาดนะเจ้า หื้ออันทำเลยนะเจ้า ห้ามหื้อขาดนะ ในเคสของป้อน้องจอยนี่คือแกอัน พรบ. หมดเนาะ บ่ได้ไปต่อ ก้าฮักษาพยาบาลเฮาก็ต้องจ่ายคนเดียวนะเจ้า ในส่วนของกบนี่นะเจ้า น้องจอยไปซื้อตี้ตลาดมาเนาะ เปิ้นก็เผามาหื้อเรียบร้อยเจ้า เฮาแค่มาต้มใส่จักไคร้หื้อมันหอมๆ เจ้า เครื่องปรุงก็บ่มีหยังนักเจ้า น้องจอยก็ใส่พริกลาบ ผักไผ่ หอมด่วนเนาะ เฮามีน้อยเดียว เฮาก็ใส่น้อยเดียวปอละ แอมด้วยน้ำป๋าเหียน้อย ผงชูรสเหียน้อยก็ลำละเจ้า ในส่วนของอุบัติเหตุนี่เฮาก็ใผก็บ่ใค่อยากหื้อเกิดขึ้นเนาะ น้องจอยก็เลยจะมาเตือนป้อแม่ปี้น้องว่าหยังก็อันทำ พรบ. ภาษี พรบ. ไว้เนาะเจ้า มันตึงมีประโยชน์กับเฮานักขนาด อุบัติเหตุใผก็บ่ใค่อยากหื้อเกิดเนาะเจ้า เฮากั๋นไว้ดีกว่าแก้ดีกว่าเนาะ
น้องจอยสองขาโอ
ใส่ อยู่ใก้กิ๋นเปียง กิ๋นเปียง กิ๋นของมันหมดน่ะ
หวานเจี๊ยบ